สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
อ่า davikah วันนี้ก็ชุดนี้มัน
โอเค
CaptainAmerica Brave New World หรือเปล่า
ใช่ค่ะวันนี้ Brave New World ค่ะก็เป็นทีมกัปตันอเมริกามาในธีมสีน้ำเงินค่ะแล้วก็เป็น
เออ
feel แฟนกัปตัน
โอ้ยไปกับตันเลย ไปกับตันเลยเหรอลูก
ฮะ
แฟนแฟนพี่เต๋อหรือเปล่า
อ๋อโอเคโอเคใช่ใช่ใช่แฟนภาพยนตร์แฟนภาพยนตร์แฟนภาพยนตร์ค่ะพี่เต๋อก็รู้อยู่
แต่น้องใหม่มางานมาเวลบ่อยเหมือนกันเนาะ
ฮะ
มา มามางานเกี่ยวกับแบบแนวนี้เออบ่อย
มาเวล
ใช่ค่ะลูกค้ารัก
ลูกค้ารัก
อ่าเอาเป็นว่าก็
ลูกค้าจ้างบ่อยจ้างบ่อยอยู่
ฝาก
เออ
ค่ะ
อ่ะรอติดตาม
ซึ่งก็ถ้าได้อีกก็มาอีก
ลูกค้าต้องรักหนูแหละ
อ่
เออเป็นไงเป็นไงบ้างมาร่วมงานกับตันอเมริกาวันนี้
ให้หนูกลับมาอีก คือใหม่อ่ะเป็นคนที่ชอบดูหนังอยู่แล้วค่ะชอบจนได้แฟนเป็นคนเขียนหนังเขียนบทเลย
อันนี้ อันนี้บอก
ไม่รู้ใหม่พยายามเชื่อมแต่มันไม่รู้เชื่อมได้หรือเปล่าแต่ว่าใหม่เป็นคนชอบชอบดูหนังอยู่แล้ว
อันนี้บอกหรืออวด
เออ
อันนี้คือบอกหรืออวดคะ
เล่าค่ะเล่า
อ๋อเล่า
ชอบดูหนังอยู่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าเออ หนูว่าทุกคนก็คงรู้อะค่ะก็เลยแบบว่าให้มามาเชิญมาในงานที่เป็นเกี่ยวกับหนังซะส่วนใหญ่ค่ะ แล้วก็
แล้วเป็นแฟนมาเวล
ชอบไปดูหนังได้ทุกแนวเลยนะคะแบบว่าอาจจะยกเว้นแนวผีนิดนึงเรื่องกลัวค่ะแต่ว่าเรื่องได้ทุกแนวดูหนังได้ทุกแนว
แต่เราเล่นแต่หนังผีเลย
แต่
เออไม่อะไม่อะกลัวหนังผีมากแต่ไม่เป็นผีบ่อยมากเลยใช่ค่ะแต่ก็ทุกมันจะกลัวได้ไงในเมื่อเราเป็นผีเราไม่เห็นตัวเอง
หนูเล่นหนังผี
อ่า
อ่ะก็เอาเป็นว่า
แล้วเป็นแฟนมาเวลไหมคะ
ผูกขาดงานหนังไปแล้วกันเนาะ
ผูกขาดค่ะผูกขาดแล้วนะคะ
อ่าเอาฝากติดตาม
ผู้จัด
ติดตามหนัง
หน่อย
ฝากติดตามด้วยนะคะวันที่สิบสองกุมภาพันธ์นะคะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะแล้วก็จะดูแบบว่าอรรถรสมากๆก็ดูใน ไอแม็กซ์ ค่ะ
นี่อ่ะขายของเสร็จปุ๊บก็ขออนุญาต
ขอเข้า ของหนูหน่อย
ยินดีค่ะยินดีค่ะได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
พี่ใหม่เล่าถึงอ่ะ
พ่อ
เรื่องคุณพ่อ
อ่าใหม่หนูอยาก
เท่าที่หนูอยากเล่าอ่ะเออ
อ่าหนูอยากชี้แจงเรื่องอะไรจ๊ะ
ได้ค่ะคือที่จริงแล้วเรื่องครอบครัวเนี่ยก็แบบไม่ได้อยากคือใหม่ไม่ได้อยากเอามาพูดเพราะว่า มัน มันกระทบกระเทือนทุกๆคนแล้วมันก็จะเจ็บกันทุกคนเจ็บหลายฝ่ายค่ะ โดยเฉพาะคุณแม่ที่เสียใจมากๆอะไรเงี้ยใหม่ก็ไม่อยากไม่อยากพูดแต่ว่าใหม่ก็รู้แหละว่าสักวันมันต้องเกิดแล้วพอมันเกิดขึ้นเราก็เราก็ได้แค่อธิบายตามที่เราพิมพ์ไปเขียนไปทั้งหมดค่ะ
จริงๆต้น
ก็ตามนั้น
มันมาได้ยังไงอะค่ะ
สายไปเหตุ
เออต้นสายไปเหตุเรื่องนี้มาได้ยังไงอะใหม่
คือตอนแรกมันเป็นขออนุญาตเอ่ยเพจพี่ซอใช่ไหมคะก็พี่พี่ซอ หนูเรียกเขาพี่
เขาเป็นชื่อเพจเขาเป็นชื่อเพจ
ชื่อเพจ ชื่อเพจเขาลูก
อ๋อเห
ชื่อเพจ
เออ
รอไม่ได้เป็นนั้น
เพจเขาชื่อเพจอี อ่า
ก็เลยพี่ละกัน
เออ
อ่าพี่ซอพี่ซอ
อ่า
พี่ซอค่ะก็ก็มันเกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมคะก็พี่ก็เขาก็โพสอะไรเงี้ยแล้วหนูก็เหมือนหนูก็ได้ได้เห็นแหละแล้วหนูก็
อ่ะ
สักแป๊บนึงพี่เขาก็ติดต่อมาถามหนูส่วนตัวติดต่อใหม่มาส่วนตัวแล้วก็ติดต่อทางผู้จัดการมาส่วนตัวค่ะแล้วใหม่ก็เองใหม่ก็เริ่มเหมือนทางนั้นเขาก็บอกว่าใครเป็นคนส่งมาให้เขาอะไรเงี้ย ก็แคปมาให้ใหม่หมดทุกอย่างที่เขาได้ข้อมูลมาก็ต้องขอบคุณมากๆที่อย่างน้อยก็ทักมาแล้วก็ส่งทุกๆอย่างมาให้อะค่ะมันก็เป็นประโยชน์แล้วก็มี ทำให้เราได้รู้ข้อมูลหลายๆอย่างที่เราแบบ
ทักมาทางไหนอะคะไอจี เขาทัก TikTok เลยอ๋อ
TikTok ค่ะ ใช่ค่ะ TikTok ทักมาแล้วก็แล้วก็ เอาเป็นว่าคนที่ส่งมาทั้งหมดไม่ใช่คุณพ่อค่ะเป็นคนใกล้ตัว
อืม
เป็นคนใกล้ตัวละกันค่ะ
กับ
ที่ที่ส่งมาทุกอย่างเลย
กับข้อมูลที่เราเห็นครั้งแรกมันตกใจมันช็อกมัน
ดิสเครดิตเราขนาด
อารมณ์ไหนลูกนะตอน
มันเหมือนมันเหมือนเราเรา มันมันเหมือนเราก็ เราค่อนข้างที่รับรู้เรื่องราว เหล่านี้อยู่แล้ว เพราะมันก็เป็นเรื่องราวที่ เอ่ออย่างที่บอกมันเอามากดดันฝั่งของใหม่และแม่มาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เราก็ได้แค่บอกในส่วนของเราแค่นั้นเองค่ะ
คนใกล้ตัวเราทราบเจตนาเขาไหมคะว่าทำไมเขาทำแบบนี้
ยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้อะไร ก็ไม่แน่ใจว่าเจตนา เป็นเจตนาอะไรค่ะ ใช่
เพราะว่าสิ่งที่เขาส่งมานี่คือมีอะไรบ้างใหม่บอกได้ไหมคะ
เท่าที่หนูเล่าได้เพราะว่าเออใช่มันเนี่ยตรงคลิปเนี่ยหลายๆคนว่าเออ
เท่าที่เราได้มีคลิปมีอะไรบ้าง
ว่าก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นอันนั้นเลยค่ะ แต่ก็ต้องขอบคุณที่ไม่ได้ปล่อยออกมาหมดเลยค่ะ เพราะว่าหนูอ่ะมันมีอีกหลายอย่างมากๆ อย่างเช่นแบบเป็นรูปพ่อที่แบบที่แบบ แบบป่วยมากๆอะค่ะ คือเป็นรูปที่เหมือนแบบ เออแบบมีเลือดอย่างเงี้ย ก็ไม่ควร คือหนูไม่รู้ว่าพ่อถูกแอบถ่ายหรือเปล่า ค่ะ
แปลว่าสิ่งที่ใหม่เสียใจที่สุดคือการเอาภาพของ
ของคุณพ่อมาทำแบบ
ของคุณพ่อออกมาเปิดเผย
อืม แต่ก็คือใหม่ใหม่ได้มีโอกาส
Welcome to Star Society.